วัวไม่รู้วัวพันธุ์อะไรตัวใหญ่ๆ มีสีขาวด้วย พันธุ์โคพันธุ์อะไรไม่รู้พันธุ์อะไร ดูหางมันดิกดิกหาง ดูมันน่ารักไหมอ่ะ ดูมันทำ แกคุยไหนน้องเดินยังเดินดูดิเดินให้ยายดูเร็ว เร็วเดิน อายะเก่งแล้วนี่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 เดินนะเดินนะ ก็เดินนะ
不要玩口水，不要
ไอ้จ้าไอ้จ้า
转世有天啊！
มาเร็ว
可以了
เดินมานี่เร็ว
，OK。
เดินมานี่เร็วเขาเดินแล้ว
没睡大声。
ตั้งแต่เล็กนี่ตรงนี้
啊，
ขวบ7 เดือนนะ
你声音也大声啊！
โอ้ บึ้นนะบึ้น
一开始的时候弟弟很小。
เดินนะเดินนะ ปิกปิกนั่นนี่ปิกไอ้ยะปิกไอ้ยะกิสกิสปิกไอ้จ้ะ ไอ้จ้ะ เขาเดินนะ บึ้ง
没有啦啦啦，多几天嘛，多几天车车到了，
ไหนที่เปลี่ยนไหนที่เปลี่ยน
几天就车车就到。
有辣了吗？
วันนี้ Mother's Day Mother's Day ค่ะทุกคน Mother's Day ลูกสาวปามากินข้าว
哦，
ไข่เจียวร้านอาหารไทย
该
ของมายังไม่หมด
一点点给他，baby 的，一点点给他吃水，不要太多。可以了，可以了，给他吃了。
โอเรนิว
还有很多，还有很多巴诺。
哎，
ตายตัวเล็กมัน
他没有给叉子咩？
ไอ้เยอะไอ้คุณเนี่ย
有啊。
看看我拿给。
เอา เหมือนรถถังเลยไม่รู้รถอะไรรถถัง
别动啊！
มันรถถังเลยเนี่ยดู รถเราซิซิกักกักรถคันใหญ่ใหญ่ นั่งได้กี่คนไม่รู้แต่ว่า คันใหญ่มาก เดี๋ยวนี้รถมันมาออกมาแปลกๆนี่รถไอ้นี่รถถังเนี่ยอนาคตรถออกมาเป็นแบบนี้จะไปแกลเล็กซี่เลย